สวัสดีครับ พี่น้อง welovefoto และเพื่อนๆ เฉลิมขวัญสตรีรุ่น ISO14001 นะครับ วันนี้พวกเราก็ เป็นครั้งที่ 2 แล้วที่จะไปร่วมบริจาคของเพื่อช่วยน้ำท่วมที่อำเภอบางระกำนะครับ ครั้งนี้เราเน้นไปที่ของใช้นะครับซึ่งเป็นของอุปโภคที่ใช้แล้วหมดไป เนื่องจากทางบางระกำเนี่ย น้ำท่วมขังมาเป็นเวลา 5 เดือนแล้ว ไม่สามารถที่จะ ทำมาหากินได้ตามปกติ ไม่ว่าจะเป็น เกี่ยวกับเรื่องการทำมาหากินเพื่อ มีเงินไปจับจ่ายใช้สอย หรือว่าทำมาหากินเพื่อเอาเงินมาซื้อของกินเนี่ย ตอนนี้ยังไม่เข้าสู่ภาวะปกติเช่นเดิม ตอนนี้พวกเราก็ยังต้องช่วยเหลือทางชาวอำเภอบางระกำไปก่อน ครั้งนี้เราจะไปที่หมู่บ้านศรีมงคลนะครับ มีทั้งหมด 100 หลังคาเรือน ก็ครั้งนี้รถเข้าไปถึง แต่ว่า มันจะมีที่ดอนอยู่เพียงแค่ที่เดียวให้รถสามารถเข้าไปจอดได้แล้วก็ให้ชาวบ้านออกมารับนะครับ เดี๋ยวมาดูพวกเราแพ็คถุงกันดีกว่า เป็นไงบ้างครับวันนี้กับการบริจาคของ
ก็กลางวันก็ร้อนนะแต่แบบพอได้มาแพ็คของเนี้ยแล้วรู้สึกแบบ มันตื้นตันใจที่แบบว่าเพื่อนๆมาช่วยกันเยอะมากเลย เหนื่อยแต่ก็คุ้ม
การบริจาคของครั้งนี้นะครับ ถึงแม้ว่า passion ของการช่วยเหลือเนี่ยจะไหลลงไปที่บริเวณส่วนของกรุงเทพแล้ว แต่ว่า สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือชาวบางระกำเนี่ยจะถูกมองว่ามีคนช่วยเหลือเยอะแล้ว แล้วก็ ตอนนี้ทางกรุงเทพหรือว่าอยุธยาเนี่ยมันด่วนกว่า เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ไม่มีคนไปบริจาคของที่บางระกำแต่ตอนนี้เรากำลังจะไปช่วยในส่วนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ เราจะไปดูกันว่าที่นั่นยังลำบากยังไง